ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะส้มมารีนะคะ มาพร้อมกับกาแฟหนึ่งแก้ว เพื่อเพิ่มพลังค่ะ ไป
ดวงความรักจากทักสมัครก็ทักว่าสดใส แต่ทำไมมีเขามาแทรกอยู่ได้ไงเธอไปรักกันตอนไหนไม่รู้
เดินเข้ามาเขาบีบว่าให้หมุนหมุนหมุนทำตัวสดใสหนึ่งที แล้วก็นั่งค่ะ
ดวงความรักจากทักสมัครก็ทักว่าสดใส แต่ทำไมมีเขามาแทรกอยู่ได้ไงเธอไปรักกันตอนไหนไม่รู้
ก็ดีใจนะที่เราได้เป็นเจ้าแม่เพลงเศร้าอะไรเงี้ยเจ้าแม่เพลงรักที่ไม่สมหวังก็ดีใจค่ะ ก็รู้สึกว่าพอหลาย ๆ คนยกย่องหรือแบบในบางครั้งที่เราไปร้องเพลงในโชว์เนี่ยเจอคนร้องไห้ในโชว์เราบ่อยมากหลายๆคนอาจจะคิดว่าส้มมารีต้องเป็นคนที่รู้สึกเศร้าไปกับ คนดูแน่ๆเลย จริง ๆ แล้วในใจเราแอบสะใจเล็ก ๆ เพราะว่าถือว่าเพลงเราทำงานใช่ไหมเพลงเราทำให้เขาหลั่งน้ำตาได้ เพลงเรามันทัชใจเขาอะเพลงเรามันมีคุณค่ากับบางคนหรือว่ามันแทนใจบางคนได้อะไรเงี้ยเราก็ happy ค่ะ ก็ขอบคุณมากที่ให้เราเป็นเจ้าแม่เพลงเศร้านะคะ ซึ่งจริงๆ คือเพลงใหม่ที่วันนี้จะเอามาฝากกัน ก็เป็นเพลงสนุกแต่เป็นเพลงสนุกที่ความรักก็ไม่สมหวังอีกเช่นเคยค่ะ โอ้โห คือเพลงเศร้าส้มมันมีหลายแบบมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเศร้าของคนเหงาที่แบบชีวิตนี้ไม่เคยเจอรักมาก่อนเลย อย่างเช่นโลกอีกใบ ที่พูดถึงคนที่ไม่เคยพบเจอความรัก แบบไม่รู้ว่าความรักคืออะไร ไม่เคยเจอเขาคนนั้น แต่ก็เชื่อว่าวันหนึ่งจะได้เจอนะคะ อีกอันนึงกล่องสุ่ม เพลงกล่องสุ่มเป็นเพลงที่เปรียบเปรยความรักเหมือนกล่องสุ่มที่เวลาเราดูภายนอกเรารู้สึกว่าเราอยากแกะอยากค้นหา เหมือนกับการที่เราได้ลองคุยกับใครสักคนหนึ่งแล้วรู้สึกว่าทุกอย่างมันน่าสนใจไปหมดเลย ถึงเวลาที่เราเปิดกล่องสุ่มปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมาลุ้นกันว่าเราจะสุ่มเจอกับอะไร จะได้เจอกับรักแท้หรือเปล่า แต่ทุกครั้งคือเราสุ่มเปิดเจอแต่ความเหงา เป็นเรื่องราวของคนที่เจอความรักมานับไม่ถ้วน แต่ไม่เคยสมหวังกับมันเลย มันไม่เคยเป็นความรักที่ยั่งยืนเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็รางวัลปลอบใจกับถ้าบอกว่าไม่ไหวสองเพลงนี้จริงๆมันพื้นมันมาจากเพลงเดียวกันเนาะ เพลงนี้มันพูดถึงการที่คนรักเราไปมีคนอื่นแล้ว ทิ้งเราไปแล้ว แต่ว่ายังคงแบบ เหมือนไม่รู้คือความอยากเป็นคนดีหรือความเป็นอะไรที่ยังหันมาถามเราว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมมีอะไรบอกได้เลยนะ แต่แบบเฮ้ยเราบอกไปเราได้อะไรในเมื่อเธอไม่กลับมาสองเพลงนี้ก็จะเป็น feel นั้นว่าปล่อยฉันไปเถอะให้ฉันแบบเจ็บทีเดียว ไม่ต้องมายุ่งแล้ว เพราะว่าไอ้คำว่าเป็นห่วงใดๆอ่ะไอ้สิ่งนี้มันทำลายเรามากกว่า เรามีเศร้าแบบหากว่าเราไม่คิดถึงกัน เพลงนี้เรารู้สึกว่าเป็นเพลงเศร้าที่ เข้าใจโลก มากๆ เป็นเพลงเศร้าที่โตที่สุดที่เรามีค่ะ เพราะเพลงนี้มันพูดถึงการที่คู่รักพอเราอยู่ด้วยกันแล้วเรารู้สึกว่าเหมือนมันไปไม่ได้บางครั้งเราอาจจะต้องห่างกันดู เพื่อดูว่าเรายังคงคิดถึงกันหรือเปล่า เพราะว่าถ้าวันที่เราห่างกันไปแล้วเราไม่คิดถึงกันอีกต่อไป นั่นแปลว่ามันสมควรแก่เวลาที่เราจะไม่ต้องกลับมาเจอกันอีกต่อไป แต่ถ้าเรายังคิดถึงกันอยู่ เราค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ย มีเพลงเศร้าหลายแบบมากเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเพลงที่เศร้าที่สุดสำหรับส้มนะ ก็รู้สึกว่าหากว่าเราไม่คิดถึงกันเศร้าที่สุดสำหรับเรา เพราะเรารู้สึกว่ามันคือ ความเข้าใจความปลงบางอย่าง ในขณะที่เรายังรักเขามากๆ แต่เราก็รู้ลึกๆว่ามันอาจจะไปกันไม่รอดอะ รู้สึกยังไงใช่ไหมคะกับการย้ายมาค่ายใหม่ก็ตื่นเต้นนะ คือจริงๆแล้วในทุกๆการทำงานของส้มที่ผ่านมาเราก็พยายามจะให้มันมีสิ่งใหม่ๆอยู่ในเพลงเราหรือว่าในการทำงานของเราอยู่เสมอๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าเราทำอะไรเหมือนเดิมตลอดไปบางครั้งเราอาจจะ burn out ได้หรือหมด passion ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการได้ย้ายมาค่ายใหม่มันก็เติม passion ให้เราได้ทำงานกับคนใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยได้แบบว่าเจอวิธีการทำงานใหม่ๆหรือเจอไอเดียใหม่ๆจากคนใหม่ๆสนุกมากค่ะมันแบบทุกอย่างมันแบบสดใหม่มาก ที่มาของเพลงนี้มันเกิดขึ้นจากการที่ หนึ่งคือทุกคนได้ยินเราร้องเพลงเศร้ามาตลอดหลายปีที่ผ่านมาเราก็อยากจะเผยตัวตนของเราในด้านที่มันเป็นคนสนุกสนานเฮฮาบ้างอะไรอย่างเงี้ยให้ทุกคนได้แบบรู้จักเราอีกมุมนึงก็เลยรู้สึกว่าโจทย์ของเพลงนี้คืออยากได้เพลงที่มันฟังแล้วสนุกแต่เราก็ยังอยากเป็นส้มมารีที่เป็นเจ้าแม่เพลงรักไม่สมหวังอะจะทำยังไงไอ้สนุกกับไม่สมหวังเนี่ยอะไรมันจะมาอยู่ด้วยกันแล้วมันจะแบบโอเคก็เลยรู้สึกว่านี่ไงน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตาด้วยความเป็นคนสายมูด้วยค่ะก็เลยแบบเอา part นี้ของตัวเองมาใส่ละกันแล้วก็เป็นแบบมูเรื่องความรักแต่ไม่สมหวังสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยกลายมาเป็นแบบการไปประชุมกันระหว่างคุณไฮเปเปอร์เพลนนะคะแล้วก็พี่ปู่วงเฮนค่ะตอนนั้นเราก็ประชุมกันแล้วก็คุยกันว่าเราจะยังไงได้บ้างมันมีศัพท์อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็พ่นคำศัพท์สายมูใดๆกันเข้าไปเนาะเช่นแบบแข่งเรือแข่งพายแข่งได้แข่งบุญวาสนาไม่ได้พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอะไรเงี้ยเราพูดคำนี้ขึ้นมาแล้วไฮก็เลยพูดขึ้นมาว่านี่ดวงศุกร์เข้าดวงเขาแทรกเราก็แบบเฮ้ย มันดีมากมันดูเป็นคำที่ยังไม่มีใครใช้แล้วก็ มันก็ดูแบบเป็นสายมูมากๆเราก็เลยโอเคได้ชื่อเพลงมาก็แต่งกันกับพี่ปู่จนแบบว่าโอเคเราได้โครงเพลงที่ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วแต่คราวนี้ตอนที่แต่งเพลงด้วยกันอ่ะคือเราอยากได้ประโยคนึงมากมันคือประโยคที่ร้องว่า I told พระแม่ลักษมี about you เราอยากได้ประโยคนี้ไปอยู่ในเพลงมากค่ะแต่ว่าพยายามแต่งลงยังไงมันก็ไม่ลงคือมันแปลกมากพอมันเป็นแบบเมโลดี้ร้องอ่ะแล้วก็แบบทำไงดีคือจริงๆมันจะจบเพลงแค่นี้ก็ได้นะแต่เรารู้สึกว่าเราชอบประโยคนี้มาตั้งแต่ครั้งแรกที่เราคิดจะทำเพลงสายมูแล้วว่าเราอยากได้ประโยคนี้ก็เลยรู้สึกว่า ท่อนแรปมันจะตอบโจทย์เราทุกอย่าง เราก็เลยส่งไลน์ไปหาพี่ก๊อฟเลยว่าพี่ก๊อฟแต่งแรปให้หน่อยสิแต่ว่าน้องขอแบบน้องขอท่อนเนี้ยประโยคเนี้ยเป๊ะๆเลยที่เหลือพี่แต่งอะไรใส่มาก็ได้แต่แบบน้องขอประโยคเนี้ยต้องมีพี่ก๊อฟก็เนรมิตมาให้แล้วก็กลายมาเป็นเพลงนี้ค่ะท่อนแรปเนี่ยตอนแรก ที่คุณ F Hero ส่งมาให้เรา เราก็เห็นเนื้อแล้วชอบมากเลย แล้วเราก็ไปอัดไกด์ตัวเองเราร้องแบลมากตอนแรกเราร้องแบบมันวดูดิเงี้ยต้องมูดิ I told พระแม่ลักษมี about you ดิแบลมากก็ตอนแรกแบลกรุบมากส่งไปให้คุณ F Hero ฟังด้วยความภาคภูมิใจคุณ F Hero ต้องภูมิใจในตัวเราคุณ F Hero บอกไม่ได้เดี๋ยววันจริงเดี๋ยวพี่ไปคุมเอง พี่ก๊อฟก็เลยแบบมาคุมแล้วคือภาพที่พี่ก๊อฟวางไว้แบบไม่ได้ส้มต้องแบบมันวูดูดิเงี้ยต้องมูดิ
I told พระแม่ลักษมี about you ดิพระตรีมูรติช่วยลูกด้วยช่วยดล ใจให้เขาพูดด้วยถวายดอกไม้ผ่านพุ่มแล้วก็ทูบกล้วยไหว้วัดจีนวัดแขกและวัดพุทธด้วยแต่ไงสุดท้ายไอจีเขาลงรูปคู่
แล้ววันนั้นก็รู้สึกแบบว่าไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยได้มันจะไปติดอยู่คำหนึ่งที่ติดตลอดเลยเพราะส้มเป็นคนที่ออกเสียงรอเรือไม่ค่อยชัดเป็นคนที่แบบไม่สามารถกระดกลิ้นแบบ ยาวๆที่คนไทยเขาทำกันได้เราก็เลยติดอยู่คำหนึ่งนะคือพระตรีมูรติค่ะเพราะพี่ก๊อฟแกต้องกับพระตรีมูรติเราต้องใส่อารมณ์หูคอต้องไปพระตรีมูรติอะไรเงี้ยคือเราพระตรีวันร้อยรอบได้นะคะหลายสิบอะหลายสิบมากๆคือรู้สึกว่าพระตรีต้องตื่นจริงๆอะเรียกชื่อท่านจนแบบท่านคงจะแบบพอแล้วเหอะอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าสุดท้ายเราก็ได้เทคที่รู้สึกว่าสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วก็ออกมาให้ทุกคนได้ฟังซึ่งดีใจนะเพราะว่าหลังจากที่เราปล่อยเพลงไปอะคนชมท่อนแรปว่าน่ารักเยอะมากก็ดีใจมากค่ะ I told พระแม่ลักษมี about ถูกหวยสัก30 ล้านค่ะ ความรักดีอยู่แล้วไงเป็นคนความรักดีอยู่แล้วก็เลยไม่ค่อยขอความรักเป็นคนที่ไม่ค่อยขอความรักเท่าไหร่ ขอเงินละกันอยากได้โชคลาภบ้างทำงานเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยอยากแบบนอนเฉยๆแล้วก็เงินลอยมาเพราะว่าธนบัตรเท่านั้นนะคะที่จะพาให้เราได้โบยบินนะครับผม ครับความฝันอันสูงสุดอยากถูกหวย30 ล้านค่ะ ก็ต้องขอฝากด้วยนะคะกับ chapter ใหม่นะคะเป็นการเริ่มต้น chapter ใหม่เลยเพราะว่านี่ก็จะเป็นซิงเกิลแรกของอัลบั้มใหม่ด้วยเป็นซิงเกิลแรกของการย้ายมาค่ายใหม่ด้วยนะคะกับเพลงดวงสุขเข้าดวงเขาแทรกนะคะก็คิดว่าอัลบั้มนี้สิ่งที่แบบคิด plan ไว้เนี่ยมันจะมีความสนุกเยอะแยะมากเลยแล้วก็ไม่ได้จะมาสนุกคนเดียวเพราะฉะนั้นก็ฝากรอติดตามแบบเพลงอื่นๆของส้มด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้ ไปฟังเพลงนี้กันก่อนได้เลยค่ะ
ดวงสุขเข้าแต่ว่าดวงเขามันดันดีกว่าไง เลยต้องอยู่ไกลๆทำอะไรไม่ได้ ทำบุญทันปะหรือว่าเราต้องพึ่งสังฆทาน No.
นี่เป็นกล่องสุ่มโชคดีนะคะอยากนำพาความโชคดีให้กับทุกคนที่ Songtopia ด้วยนะคะก็ฝากสิ่งนี้ฝากภารกิจนี้ไว้ให้ทุกคนด้วยนะคะ ภารกิจนี้คือภารกิจอะไร ต้องเปิดค่ะ สิ่งนี้คือ ชุดไหว้พระตรีมูรตินะครับชุดไหว้พระตรี มูรติแบบครบชุดคือเราสามารถไปหาท่านได้เลยนะคะแล้วก็ขอให้เจอความรักที่ดีนะคะถ้าเกิดว่ามีความรักอยู่แล้วก็ขอให้เป็นความรักที่ยั่งยืนยืนยาวไม่มีปัญหาอะไรกันนะครับผมครับผม <laughs> นี่แหละครับ
ดวงความรักจากทุกสมัครก็ทักว่าสดใส แต่ทำไมจะไม่มี